สวัสดีครับ คุณอันตูและน้องชาย ยูทูบเบอร์ชาวเวียดนาม เดินทางท่องเที่ยวไทยแบบ backpacker คลิปของเขาเริ่มต้นที่จังหวัดขอนแก่น เรามาส่องดูความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ว่ามีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อได้ชมคลิปของสองหนุ่มยูทูบเบอร์ชาวเวียดนาม เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของท่านแรก คุณฮงโซกวาง ชาวเวียดนามผู้ตาสว่าง หากคุณต้องการสั่งสอนหรือเรียนรู้อะไร ให้เวียดนามลืมตา และเรียนรู้จิตสำนึกคนไทย โดยเฉพาะความตระหนักในการปกป้องสิ่งแวดล้อม ความคิดเห็นของคุณเวนไทย ชาวเวียดนามผู้ยังตาสว่างไม่หมด ฉันดูคลิปด้วยความตื่นเต้น รถโดยสารนั้นล้าสมัย แต่ภายในตกแต่งใหม่มาก สะดวกสบายและสะอาดตามมาตรฐาน วี ไอ พี ส่วนหนึ่งของความรู้สึกของวัฒนธรรมไทยนั้นดีมาก รถสะอาด ซึ่งแตกต่างจากคนเวียดนาม ที่เวียดนามตระหนักถึงคนยากจน ดังนั้นรถจึงเสื่อมโทรมอย่างรวดเร็ว แต่ก็มีอู่ซ่อมแซมและอัปเกรดคุณภาพ การบริการเพื่อแข่งขันเสมอ เวียดนามในอนาคตก็จะเป็นไปตามแนวทางเดียวกันกับไทย ชาวไทยก็ได้มาตอบโต้คุณเวนไทย คนเวียดนามไม่รู้จักรถดีไซน์คลาสสิก รถพวกนี้มีแต่รถใหม่ๆทั้งนั้น แอดขอเสริม รถนครชัยแอร์จะประกอบตัวถังใหม่เสมอ ออกแนวคลาสสิกย้อนยุค ก็จะมีชัสซีเก่าใหม่ปะปนกันไป แต่ตัวรถจะประกอบใหม่ตลอด คุณเหนียน แนวร่วมตาสว่างยังไม่หมด ถนนไทยกว้างใหญ่สวยงาม รถไทยดูเก่าแต่แอร์เย็นและเงียบตลอด พนักงานต้อนรับบนรถก็น่ารัก แตกต่างจากเวียดนามเสมอราคาก็ถูก แม้แต่ถนนในชนบทก็สะอาดมาก ขยะก็กระจุกตัวอยู่ในพื้นที่และถูกคลุมด้วยถุงพลาสติก มีเพียงกลิ่นท่อระบายน้ำเท่านั้นที่มีกลิ่นเหม็น โรงแรมที่คุณพักอยู่ใกล้ตลาดประตูน้ำเช่นกัน แต่เดี๋ยวนี้ประเทศไทยว่างเปล่าไม่สนุกเหมือนก่อนโรคระบาด คุณพงเหงียน ชาวเวียดนามผู้ตาสว่างอีกท่าน สถานีขนส่งผู้คนไม่พลุกพล่าน สะอาดกว้างขวางสะดวกสบาย ประเทศไทยพัฒนามากกว่าเวียดนาม คนไทยส่วนใหญ่ใช้รถยนต์มากกว่ามอเตอร์ไซค์ สถานีขนส่งที่เวียดนามแออัด แย่งลูกค้า และการล้วงกระเป๋าเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ที่สถานีและบนรถประจำทาง ขอให้คุณทั้งสองเดินทางปลอดภัย ความคิดเห็นของคุณ เอ็น เอช ที ประเทศไทยพวกเขามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และให้การต้อนรับดีมาก พนักงานโรงแรมก็กระตือรือร้นที่จะแนะนำช่วยเหลือ เป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวไทย ผ่านช่อง YouTube ของอันตูโดยไม่ต้องเสียค่าโฆษณา ความคิดเห็นของคุณไส้ง่อน คลิปที่มีความหมาย น่าสนใจ คุณอันตูสองพี่น้อง เดินทางถึงกรุงเทพมหานครด้วยความราบรื่น ด้วยรถบัสไทย คุณภาพบริการดีมาก บางอย่างดีกว่านั่งเครื่องบินราคาถูกในเวียดนาม ความคิดเห็นของคุณเด็กวัก อาหารอร่อยและสะอาดมาก คุณอันตู ไม่รู้คราวหน้าจะได้ไปเที่ยวไหม ขอคุณพาเที่ยวได้ไหม ความคิดเห็นของคุณเดิมเหมียง เมื่อฉันมองไปที่ประเทศไทย ฉันรู้ดีว่าเวียดนามอยู่ระดับไหน ขอบคุณ จากแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ความคิดเห็นของคุณนึดเอ็นที ผู้อึดอัดกับเวียดนาม โรงแรมนี้อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าพญาไท เพียงไม่กี่ก้าวจากโรงแรม จากสถานีนี้คุณสามารถไปยังสนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมืองได้เช่นเดียวกับศูนย์รวมความบันเทิงของไทยเช่นสยาม เซ็นทรัลเวิลด์ สุขุมวิท และสถานีรถบัสอย่างหมอชิต เอกมัย เพื่อให้คุณสามารถขึ้นรถประจำทางไปได้ทั่วประเทศไทย คุณหมิ่นทาน ไทยสะอาดมาก เวียดนามสามารถเรียนรู้ได้มากมาย คุณเหาทาน รถบัสไทยปลอดภัย สะอาด สะดวกสบาย เวียดนามเทียบไม่ได้เลย ความคิดเห็นของคุณมักเมือก มองดูภายในรถ ที่นั่งเหมือนชั้นบิสซิเนสคลาสบนเครื่องบิน ความคิดเห็นของคุณโดโฮเอง สุขอนามัยสาธารณะของชาวเวียดนามเลวร้ายที่สุดในโลก ฉันไม่รู้ว่าคนเวียดนามอีกกี่ชั่วอายุคนจะตระหนักถึงสิ่งนี้ ไม่มีที่ไหนที่ผู้คนจะทิ้งขยะลงถนน ในร้านอาหาร แม่น้ำ ทะเลสาบ ทะเล ขนส่งสาธารณะเสียงดัง บีบแตร วิ่งเร็ว แซงอย่างประมาท ไม่สนใจชีวิตของคนอื่น และแม้กระทั่งตัวเอง เมื่อถูกเตือนเขาจะเอาแต่ใจตัวเอง แสดงทัศนคติที่หยาบคายและก้าวร้าว แต่ท้ายที่สุด สาเหตุที่ลึกที่สุดก็เริ่มต้นจากการศึกษาเช่นกัน ผู้คนไม่ได้สอนคุณธรรมพื้นฐานเหล่านี้แก่เด็กๆตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา เศร้า คุณนึกเอ็นที ผู้อึดอัดกับเวียดนามก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์อีก คุณภาพชีวิตของคนไทยสูงกว่าเวียดนามมาก สถานีขนส่งมักจะเป็นสถานที่ที่มีบริการหลายอย่างรวมกัน เพื่อให้ลูกค้าและรถสามารถเติมน้ำมัน ดูแลรถได้ในขณะพักรับประทานอาหาร พักผ่อน เที่ยวชมสถานที่ต่างๆ สะอาด สะดวก สบาย ไม่เหมือนธุรกิจแยกส่วนอื่นยุ่งเหมือนในเวียดนาม ส่วนรถก็ใช้รถยุโรป ที่สำคัญคือ สุขอนามัยและมาตรฐานบริการก็สูง รถดูเก่า แต่ภายนอกก็ดูสะอาดสะอ้านอยู่เสมอ ไม่เหมือนกับทาโก้โมบิโฮมของเวียดนาม ที่มีแต่ความสวยงามเท่านั้น เป็นครั้งแรกเพียงไม่กี่ปีหลังจากที่ใช้บริการ มันก็ลดระดับลงมาอย่างมาก ความคิดเห็นของคุณเวียดเหนียน เห็นว่าค่าตั๋วรถบัสระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตร แต่ราคา สามแสนสองหมื่น ดอง เทียบกับเวียดนามถูกกว่าเวียดนามครับ เพื่อนผมนั่งรถนอนจากฮานอยไปคัมปู ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร เท่ากับ สองแสนห้าหมื่น ดองต่อหนึ่งคน รถนอนเก่ามาก ไม่สะอาด ไม่มีอะไร ไม่มีน้ำดื่ม ไม่มีทีวี เหมือนรถคันนี้ ไม่ต้องทานอาหารใดๆ อีกทั้งไม่มีห้องน้ำ เคยมี แต่คับแคบและสกปรก แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ขอบคุณสำหรับการแชร์ ความคิดเห็นของท่านสุดท้าย คุณหน่อยทาม ดูรถโดยสารระหว่างเมืองของไทยก็รู้ว่าเวียดนามก็หรูมากเช่นกัน มีเตียงหรือเตียงในห้องส่วนตัว เก้าอี้นวด จากการประเมินในเวียดนาม อยู่ในรูปแบบความเท่าเทียมกันแต่ไม่พอดี นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม ซึ่งไม่สามารถตัดสินชาวเวียดนามได้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ